AiSarn ลงคลิปทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ เวลา สี่โมงเย็น ฝากกดถูกใจกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ AiSarn ออร์แกนิคฟาร์มนะครับ ยามเช้าๆของวันนี้ ดูสภาพเมฆ ครึ้มมาเลยครับผม โอกาสที่ฝนจะตกก็พอมีจะมีอยู่ วันนี้ไม่มีอะไรมากเลยครับ ก็เหมือนประจำในทุกๆเช้า ก็คือต้องตื่นนอนมา ก็ต้องมาตรวจเช็คสภาพแปลงอะครับ แปลงผักสลัดว่า เออ มันมีหนอนลงไหม เพราะถ้าหนอนลงอะครับ คืนเดียวแค่นั้นแหละรู้ผล เพราะว่าอีกคืนหนึ่งอะ อีกเช้าวันหนึ่งอะครับ เราจะเห็นขี้มันเลย เราจะเห็นขี้มันเลยครับว่า มันขี้ออกมา เป็นขุยๆ แล้วก็มันจะมีร่องรอยในการโดนผักสลัดโดนกัดกินนะครับ เพราะอย่างที่บอกครับว่า ใบของผักสลัดอ่ะมันเหมือนกับห้องครัวครับที่เอาไว้ปรุงอาหารสำหรับให้พืชมันเจริญเติบโต เพราะถ้าใบมันถูกทำลายไม่ว่าจะถูกทำลายโดยหนอน ถูกทำลายโดยเชื้อราอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะทำให้พืชเราอ่ะพืชผักสลัดของเราเติบโตช้า แค่นั้นเองอะครับ เพราะฉะนั้นสาเหตุหลักที่เราต้อง ต้องกำจัดพวกหนอนต้องกำจัดเชื้อราพวกนี้ครับ ก็ก็คือสาเหตุนี่เลยก็คือมันจะทำให้ใบเราอะ หรือโรคใบเราหรือโรงครัวเราได้รับความเสียหาย แล้วก็มันผลิต ผลิตพวก เอ่อ ผลิตเอ่อใบอื่นๆ แล้วก็ทำให้ละทำให้เอ่อผักสลัดเราโตช้าแค่นั้นเองอะครับ เพราะนั้นเราต้องตรวจเช็คในทุกๆเช้า แปลงนี้ไม่มีนะครับ แต่เหมือนมันจะโดนเชื้อรา เนี่ยครับ เชื้อราที่มันกิน กินใบพวกนี้มันมีโอกาสที่จะลาม ลามไปที่ใบอื่นๆได้เหมือนกัน ถ้าเราไม่ใช้ไตรโคเดอร์มาในการยับยั้งนะครับ ไม่ให้มันลุกลามไปที่ต้นอื่นๆ เพราะถ้าเราใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มา ซึ่งเป็นเชื้อราดีนะครับ เอามา ลดผสมน้ำลดราดอย่างเงี้ยครับ มันก็จะช่วยยับยั้ง ยับยั้งเชื้อราให้กระจายแพร่ไปที่ใบอื่นๆได้ครับผม มันจะช่วยเราได้ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมจะลดน้ำด้วย เอ่อลดน้ำด้วยผสมน้ำน้ำยาเชื้อเอ่อผสมน้ำเชื้อราไตรโคเดอร์มาเข้าไป ที่ผมเพาะเลี้ยงอยู่ โอเค พาเพื่อนๆมา ดูผักสลัด อีกจุดหนึ่ง นั่นก็คือสวน เป็นที่ของเพื่อนบ้านที่เขาอนุญาตให้ผมเอาผักสลัดมาวางได้ ที่ที่นี้ ผมจะช่วยเขาดูแลเรื่องเกี่ยวกับพวก ความสะอาดเรื่องหญ้ารกอะไรอย่างเงี้ยครับ เราจะหมั่นตัดหญ้าให้เขา ซึ่งผมก็ ตัดไปแล้วแต่ตัดไปแล้วแล้วหญ้ามันก็รกขึ้นมาเพราะว่ามันได้น้ำฝนเข้ามาหล่อเลี้ยง เดี๋ยวอีกวันสองวันนี้เราก็จะตัดเคลียร์ตรงนี้ทิ้งไปให้หมด ประมาณนี้ครับแต่โดยรวมแล้วมันไม่ค่อยรกเหมือนเมื่อก่อนละ อันนี้ มันก็มีนกเข้ามาชอบเอาขุยมะพร้าวไปทำรังด้วยนะครับเราก็มาตรวจเช็ค สภาพ เห็นไหมครับว่า เพื่อนๆจะสังเกตว่าถ้ามันผักสลัดอะหน้าฝนนะครับมันมันจะยืดหน่อยเพราะว่ามันจะ มันจะมันไม่ค่อยได้รับแสงแดดเท่าไหร่แดดไม่ค่อยมีครับมันเลยทำให้ผักยืด อันนี้ผีเสื้อต้องไล่มันนะครับถ้ามันมาเกาะอย่างนี้ เผื่อมันจะวางไข่ นี่ครับเราก็นั่งตรวจเช็คอย่างเงี้ยครับ ถ้ามีต้นหญ้าอื่นๆงอกขึ้นมาตามอย่างเงี้ยครับเราก็คอยดึงออกเพราะว่ามันจะ คอยไปแย่งสารอาหาร สารอาหารของผักสลัดเราครับ ส่วนตรงนี้ มันโดนหนอนหนอนหนอนเล่นงานครับแต่ผมฆ่าหนอนไปละ แต่มันก็จะเกิดร่องรอยความเสียหายเพราะฉะนั้นใบเนี้ยเราก็จะใช้ไม่ได้เลยเห็นไหมครับ เวลาเราจะขายก็คือใบข้างล่างสุดเราจะตัดทิ้งหมด เนี่ยครับการปลูกผักสลัดหน้าฝนก็คือมันก็จะได้อีกอารมณ์หนึ่ง มันก็ เพราะนั้นเราต้องหมั่นตรวจแปลงอะครับถ้าพูดง่ายๆก็คือต้องตรวจทุกเช้า ดูร่องรอยความเสียหาย เพราะบางทีตอนกลางคืนนะครับ มันจะขึ้นมาขี้ ในทุกๆเช้ามันจะมีหนอนถ้ามีหนอนลงนะครับมันก็จะ อันนี้มีหรือเปล่าผมกำลังไล่ตรวจเช็คใบใหม่ๆอยู่ เนี่ยครับเพื่อนๆคร่าวๆก็คือเราก็ต้องมาเดินตรวจตรวจตาในทุกๆเช้าอย่างนี้อย่างใบนี้โดนเชื้อราเห็นไหมครับ เราก็จะใช้พวกไตรโคเดอร์มาเข้ามาช่วยยับยั้งได้เหมือนกัน อันนี้ เหมือนจะเป็นร่องรอยหนอน ส่วนใหญ่มันมักจะอยู่ใต้ใบอะครับมันจะหลบร้อน หลบแดด เพราะนั้น เราก็ต้องตรวจสอบดูดีๆ ถ้ามันกินเยอะๆมันทำลายเยอะๆใบเราก็จะเสียได้มันก็จะทำให้ไม่สวยเวลาเราเอาไปขายอะครับแค่นั้นเอง โอเค โดยรวมแล้วโอเคครับ ค่อนข้างจะปลอดภัยไม่มีอะไร ประมาณนี้เลยครับสำหรับวันนี้ก็คือพาเพื่อนๆมา ตรวจเช็คสภาพแปลง ผักสลัดแค่นั้นเองครับ เพราะนั้นเวลาเพื่อนๆตั้งใจจะปลูกผักสลัดขายไม่ว่าจะขายหรือจะไว้กินก็แล้วแต่ครับ กินส่วนตัวอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็อาจจะต้องตื่นเช้ามา ก็มานั่งเดินดูผักสลัดหน่อยว่ามันเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้ครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนต่างช่อง AiSarn ด้วยนะครับ การกดถูกใจของเพื่อนจะทำให้คนอื่นเห็นคลิปผมได้มากขึ้นด้วยครับวันนี้ก็แค่นี้เลยครับผมสวัสดีครับ